นี่ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ แดดร่มลมตก วันนี้ ตามมาอยู่ตรงนี้อีกแล้วครับ ซอยทวีวัฒนา 19/2 ฮะ ถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปก็น่าจะคุ้นๆนะมีอยู่คลิปหนึ่งหลงทางมาเจอของดีที่เรียกว่าหลงทางมาเจอของดี คราวที่แล้วเรามาร้านนี้ตอนกลางวัน เรามากินเนี่ยฮะ บะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้งเบตงข้าวหมูแดงหมูกรอบ แต่ว่า วันนี้มาอีกบรรยากาศหนึ่งบรรยากาศที่ แดดร่มลมตกแล้วเขาเปิดไฟประดับ สวยงาม 5 โมงเย็น เขาเปิดขายฮะร้านเดียวกันเนี่ยเขาเปิดขายหมูปลาร้าปังปัง ครูตั๊กเขา หมายมั่นปั้นมือไว้แล้ววันนี้ครูตั๊กเขาไปอบรมมาเขาก็สะกิดว่ามา อะไรนะอ่านให้หมดหมูปลาร้าปังปังพระถังซำจั๋งคุ้มครอง <laughs> หมูปลาร้าปังปังพระถังซำจั๋งคุ้มครอง อ่ะมาดูกันมาดูกันมาดูกันสัมภาษณ์น้องเขาก่อน
หมูปลาร้า 5
วันนี้เรามาในชิมหมูปลาร้าปังปัง
อ่า
แล้วข้างล่างอะไรเกี่ยวอะไรกับพระถังซำจั๋งคุ้มครองนี่
ตั้งชื่อเฉยๆอะค่ะ
ตั้งชื่อเฉยๆให้มันสะดุด
ให้แปลกอ่า
ให้มันแปลกก็เลยกลายเป็นหมูปลาร้าปังปัง
ใช่
พระถังซำจั๋งคุ้มครอง
คุ้มครอง
อ่ะแล้วในเวลานี้นอกจากหมูปลาร้าก็ยังมีบะหมี่มีเกี๊ยวมีอะไรอยู่เหมือนเดิมแต่ว่า5
มีใช่ค่ะ ใช่
โมงเย็นเราเพิ่มหมูปลาร้าขึ้นมา
ใช่
อ่ะงั้นพาผมแนะนำหน่อยว่าเป็นยังไงฮะ
ได้ค่ะ
เรามี
เป็น จะเป็นเมนูหมูย่างอะค่ะไม่ได้หมักปลาร้า
หมูย่าง ไม่ได้หมักปลาร้า
ใช่เป็นหมูย่างหมักตามสูตรของเราอะค่ะแต่เครื่องที่เราจิ้มก็คือ
ตามสูตรของเรา
คนไม่ทานปลาร้าก็จะมีแจ่วมะขามอะค่ะ
อืม ครับ
กับ เป็นปลาร้าบองทำเองเหมือนกัน จะไม่
แต่หมูปลาร้านี่แต่หมูที่หมักแล้วย่างเนี่ยก็หมักมีรสชาติ
ใช่ค่ะมีรสชาติแล้วค่ะคือถ้าเกิดเด็กไม่ทานอะไรก็คือทานกับข้าวเหนียวได้เลย
หมัก ทานนี้เลยก็เป็นหมูปิ้งเลย
ใช่ค่ะ
แต่ก็เป็นสูตรของทางร้านไม่ได้เหมือน
ใช่ค่ะจะไม่ได้หวานนำนะคะไม่ได้หวานเหมือนหมูปิ้ง
ใช่ เพราะฉะนั้น หมูไม้ละ15 บาท
ใช่
พอหมูไม้ละ15 บาทกันนี่เขาหมัก่ไว้โอ้ยสะอาดสะอ้านเนาะ
ใช ใช่ค่ะ
สะอาดสะอ้านแล้วก็
แล้วก็เวลาใช่ค่ะ
ปิ้งเตาถ่านปิ้งเตาถ่านหอมๆ
ใช่
เมื่อเสร็จแล้วก็จะเป็นไม้ละ 15
อ่าจะย่างไว้ระดับหนึ่งแล้วเราก็จะพักไว้ที่นี่ค่ะ
ฮะ ครับ
เวลาลูกค้าเอาจะย่างใหม่
อ่า ก็อุ่น
เพราะไม่งั้นมันไม่ทัน
ตอนนี้ถ้าพอลูกค้าสั่งไม้ละ15 บาท
ใช่เราก็จะเป็น จัดเป็นถาด
เป็นถาดมาให้
ใช่
แล้วบอกว่าฟรีผักปลาร้าบองหมายความว่า
ใช่นั่งทานในร้านก็คือหยิบได้เองเลย
ก็ขยับมาตรงนี้ มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ นี่อันนี้ก็คือฟรีผักอยู่นี่เรียงรายอยู่นี่สะอาดสะอ้านนะมีฝาปิด แมลงมดแมลงอะไรไม่มาไต่มาตอมเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
เป็นแจ่ว
แจ่ว
แจ่วมะขามอ่ะ
อันนี้คือฟรี
ใช่ฟรีเติมได้ตลอด
เติมได้
ใช่ค่ะ
ถ้า
แล้วก็เราจะแยกผักต่างหากแล้วก็ข้าวคั่วก็
นี่ ขอเปิดดูให้
ได้
ดูน่าทานนี่เดี๋ยวเปิดไฟหน่อย
แจ่วเราจะข้นอะค่ะเพราะ
นี่
ไม่ค่อย
ก็ทำเองก็ทำเองก็ทำเอง
ด้วยทำเองใช่ เป็นคนชอบแบบไม่ชอบใสๆใช่ปลาร้าบองต้มสุกค่ะผัด
อันนี้ และอันนี้ปลาร้าบอง ครูตั๊กไหนลองพิสูจน์สิ
ค่ะมันก็หอม
อันนี้เขาสายอีสานอยู่แล้ว
หอมมาก
สายอีสานหอมปลาร้าใช่ไหม
จะคนไม่ทานปลาร้าก็ทานได้ค่ะเพราะ บางคนเติมกลาง
ฮะ แล้วก็ผักเนี่ยมันก็มีบรรดาผักต่างๆเนาะ
ๆแล้วก็ถาดมาตัดผัก
ก็ แล้วเราเห็นมีลังน้ำแข็งนี่ก็คือหมายถึงว่าเราเดี๋ยวเวลาผักเราจะเอาน้ำ
เวลา ไรเดอร์บางทีสั่งเราก็จะ
รอไว้เอารอไว้
รอไว้
อ๋อแสดงว่าไรเดอร์ก็มาสั่งได้แล้วเวลาสั่งทำยังไงฮะ
ใช่
มาเข้าไปใน
ใน ชื่อร้านเราเลยอะค่ะ
ชื่อร้านก็คือ
หมูปลาร้าปังๆพระถังซัมจั๋ง
ห มูปลาร้าปังปังพระถังซำจั๋งคุ้มครอง
ใช่ค่ะ
ใน Grab หรือว่าในไหน
ใน LINE MAN
LINE MAN ใน LINE MAN
ใช่
แล้วเขาก็จะมาก็ไปเลือกดูจะเอาอะไรอะไรไหน
ใช่ค่ะ
งั้นตอนนี้ครูตั๊กวันนี้จะทานอะไรวันนี้ยกให้คุณ request สั่งหมูใช่ไหมแล้วหยิบผักเอง ไม่ยังไม่ต้องหยิบเยอะนะเดี๋ยวกินไม่หมดอย่าไม่ต้องเผื่อผมนะ <laughs> ผมไม่ค่อยไม่ แล้วมีข้าวเหนียวไหมฮะ
มีค่ะ
ข้าวเหนียวก็มีเห็นไหม
ใช่ห่อละ5 บาท
ห่อละ5 บาท
รีบเสิร์ฟให้
นี่นี่ครับ <laughs> ไม่ต้องเยอะ
คลิปมันจะเยอะ
เอาไปแล้วต้องทานให้หมดนะ แล้วสั่งอะไรให้พี่โดโด้
สั่งบะหมี่ เกี๊ยว
อืม
หมูกรอบ
งั้นเราตามมาตรงนี้เดี๋ยวย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดู นี่ฮะ แล้วก็ตอนเย็นก็ยัง มีบะหมี่เกี๊ยวอยู่เหมือนเดิม สวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับ แต่ว่าลูกชายไม่กินหมูปลาร้าก็ทานตอนเย็นก็ยังทานอันนี้ได้ บะหมี่เกี๊ยวใช่ไหมฮะ เขาสั่งอะไรไปบ้างนะฮะ บะหมี่ เขาสั่ง ผมขอเกี๊ยวน้ำอีกเพิ่มอีกชามหนึ่งเกี๊ยวน้ำพิเศษอีกชามหนึ่งของผม ครับ นี่ฮะที่เขาเรียกว่าบะหมี่กวางตุ้งเบตงนี่แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เน้นเรื่องนี้นะเพราะว่ามีคลิปไปแล้ว แต่ว่าพี่โดโด้ไม่ถนัดหมูปลาร้าก็บะหมี่เบตงแล้วกันมาดูครับ ทำละเมียดละไมอุตสาหกรรมในครอบครัว นี่ เดี๋ยวปล่อยให้คุณพี่เขาทำไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่โต๊ะนะครับไปดูเขาย่างหมูดีกว่าหอม หอมหมูย่าง นี่เราก็ย่างเรียกแขกอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ให้ควันขโมงไปเรียก คนผ่านไปผ่านมา <laughs> นี่ ครูตั๊กก็อันเนี้ยของชอบของครูตั๊กเขา ปลาร้าบอง มองกล้องผมหน่อยฮะมุมนี้สวยจะเอาเป็นภาพหน้าปก <laughs> พอท้องฟ้าสวยเนี่ยดูในกล้องเลย
อ๋อ
<laughs> อัน
ช้อนขึ้นหน่อยนะ
ใช่ฮะ เราจะช่วยถือเดี๋ยวขอเดี๋ยวพอเสร็จแล้วปุ๊บช่วยถือเดี๋ยวจะเป็นมุมเนี้ย ท้องฟ้าสวย ถ้าอยากให้มีกิมมิกนะแล้วให้คนแต่งตัวเป็นพระถังซำจั๋ง แล้วก็ มีตือโป๊ยไก่
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มายืนหน้าร้านเนี่ย หรือเอาไอ้ที่มันอะไรเป่าลมแล้วโบกไปโบกมาก็ได้ <laughs> เป็นพระถังซำจั๋งคุ้มครอง
ใส่เอง
แต่งเองแต่งเองใช่ใช่ใช่
มีครบทุกคนนะคะ
มีครบไหม
ครบค่ะ
มีพระถัง
เติมประกาศไปแล้ว
ตือโป๊ยไก่เอามีพระถังซำจั๋งก็คุณพ่อเนาะ ใช่ เดี๋ยวเราไป ลงนิ้วไหนแล้วเราเช่าชุดมา นี่แสดงว่าพูดปุ๊บเห็นภาพ <laughs> และใครเป็นหงอคงอ่ะหงอคงอ่ะมียัง ไม่งั้นจะเอาโดจะเชื่อให้โดโดมาเป็นหงอคงให้ คุณทางร้านเขาจะแต่งเป็นพระถังซำจั๋ง ครูตั๊กมัวแต่ดูคลิป <laughs> ทางร้านเขาจะแต่งเป็นพระถังซำจั๋งและให้โดโดแต่งเป็นหงอคงมายืนโบกหน้าร้าน เรียกแขกเรียกแขก หมูปลาร้า โอเคยกโชว์หน่อยจ้ายกโชว์หน่อย ไม่ยืนด้วย ยืนสองคนเลยจับกันสองฝั่ง <laughs> ไม่ถอดแมสหน่อยเหรอ นี่ครับ โอเคขอบคุณครับ ไปเราไปทานกัน
ถ่ายรูป
เอาข้าวเหนียวไหมล่ะคุณ
ก็มันอ้วนน่ะ
ก็เอาข้าวเหนียวมาก้อนน้อยๆก็ได้เอาข้าวเหนียวมันน้อยน้อยที่สุดนะฮะ
ถุงเดียวถุงเดียว
ถุงเดียว ไม่งั้นมันก็ไม่ ครบ องค์ประกอบ
นะครับ
อืม
นะครับ
อ่ะอืม
อ่าพี่โด
พี่โดด
กินช้าๆลูกมันร้อน
ทนความเย้ากลิ่นเย้ายวนไม่ไหว
ไม่ได้ไปแม่ทำให้
จิ้มแจ่วเลย
แม่กินให้นะคะ
ให้แม่ค่อยทำให้มันร้อนอยู่
ร้อนอยู่
แต่สั่งบะหมี่ให้โดโด้แล้ว
นี่เขาใส่นั่นไง เขาใส่ข้าวคั่วมันก็จะหอม
ขอบคุณครับ ครูตั๊ก สารละลายดั้ง นี่ฮะ อันนี้ก็ ไม่บรรยายมากนะอันนี้เพราะว่าเคยมาชิมบรรยายแล้วรสชาติ
แล้วก็อันนี้ฮะ
มีเบตง
เบตง
เบตงให้พี่โดโด้
แม่ ของแม่ของพี่โดโด้
อันนี้ของพี่โดโด้อ่ะ ผมสั่งเกี๊ยวน้ำไป ของคุณแม่อันนี้ด้วยแห้งเขาจะต้องมี
อืมอืม
เอา
หมูปลาร้าปังปัง พระถังซำจั๋งคุ้มครอง
โอเค
ส่วนพี่โดโด้เป็นหงอคงก็ กิน อ่ะปรุงก๋วยเตี๋ยวให้ลูกก่อน
ไม่ต้องปรุงมากแล้วนิดเดียว คนละลูก
น้ำซุปเขาไร้อยู่แล้ว
น้ำซุปเขาอร่อยอยู่แล้ว
น้ำซุปอะไรอยู่แล้ว คุณตั๊กปรุงเสร็จยัง
ยังไม่ได้
ปรุงเลย นี่ฮะ เบตง
ยังไม่ปรุงจะลองชิมดูก่อนแต่ยังไม่ปรุง
คราวที่แล้วคุณยังไม่ได้ชิมใช่ไหม
ไม่ได้ชิม คราวนี้ก็เลยจะชิม ว่าเราไม่ปรุง
เพราะเขามีน้ำราดอ่ะเขามีน้ำซอส หมูปลาร้านี่เขามี5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าตั้งแต่ เช้าเปิดร้านก็จะมีบะหมี่เบตงมีเกี๊ยวมีข้าวหมูแดง
ไม่ปรุงแล้วอร่อย
ข้าวหมูกรอบ เป็นไงเบตง
อร่อยแล้วไม่ปรุง
แต่วันนี้คลิปเรามาเน้นที่หมูปลาร้านะ
หมูปลาร้า
อย่าลืม
กินหมูปลาร้าดูดิ
ชิมหมูปลาร้า ขอบคุณครับ น้ำอะไรคุณสั่งน้ำอะไรไป
เลมอนโซดา
เลมอนโซดา2 แก้ว
ลองชิมดูดิ อร่อย เพื่อมาทานนะคะอร่อยมากค่ะ
จิ้มแจ่วข้าวเหนียว
ล้างมือนะ อร่อยมาก
ของผมมีโซดาเปล่าๆ
อ๋อเหรอคะ
สักขวดหนึ่งได้ไหมแล้วก็น้ำแข็งแห้ง
ได้ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ โซดาค่ะเอาขวดจ้าแล้วก็น้ำแข็ง
กินปลาร้าค่ะอร่อย
คุณตั๊ก
จิ้มแจ่วจิ้มปลาร้า
จิ้มปลาร้า
อร่อยมาก
แต่ตอนนี้ผมหอมน้ำซุปที่อยู่ตรงหน้าผมมากเลย หอมน้ำซุป
ทานกับนี่
เกี๊ยวน้ำ
แตงกวา อร่อย
เครื่องปรุงมา ขอบคุณครับ
อร่อย บอกจริงๆ เพื่อนๆมาทานนะคะ FC มาทานได้ค่ะ
พี่โดลุยบะหมี่เกี๊ยวไปแล้ว นะ
อร่อยมาก
อืม
ค่ะ
ชิมบ้างครับชิมบ้าง โหเข้ามาแบบนี้ ชิมหมูเปล่าๆก่อน หมูเปล่าๆก็อร่อยแล้วอ่ะ อย่างที่บอกว่าถ้าเด็กไม่กิน ถ้าเด็กไม่กินปลาร้าไม่กินแจ่วนี่นะ กินหมูเปล่าๆอย่างเงี้ย ก็อร่อยแล้ว ตอนนี้เราจิ้มอันนี้แหละอันนี้แจ่ว จิ้มแจ่วแล้วต้องตามด้วยผัก
ทานเลยค่ะ
อืม พอผักแล้วนี้อันนี้ปลาร้าบอง ปลาร้าหอมแต่ว่า ไม่แรงมาก คนที่แบบ
ใช่เลย
กลัวกลิ่นปลาร้าอะไรก็ไม่ต้องห่วง
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
หอมพอ หอมพอที่ว่ากินได้ทุกเพศทุกวัย จิ้มแจ่ว
อันนี้พี่โจ้ค่ะเอาของนะ ไม่อย่าเอามือไปนะจับน้องลูก เอาเลอะไม่เจอนะ
มือมอมา
เดี๋ยวนะคะ
ไม่เอา
เลย
ผมชิมแล้วเติมแค่ น้ำส้มกับ พริกไทย ที่ใส่ไปแล้วลืมกด <laughs> ลืมกด record แล้วก็ชิมน้ำตอน ยังไม่ได้ปรุงละหวานเชื่อยเลย เกี๊ยวเขาเนี่ยมาลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ ก็คิดดูเป็นร้านที่บ้านโดโด้พาเที่ยวต้องมาซ้ำ สุดยอด <laughs> พี่โดกินได้อะพี่โดจิ้ม จิ้ม จิ้มแจ่วเฉยเลย เอาอีกไหมล่ะหมูอ่ะสั่งอีกสิ สั่งหมูอีกสิ สั่งหมูมาจิ้มกระเจียวอีกเอากี่ไม้
ไม่
เอาหมูอีกกี่ไม้คุณ เอาหมูอีกห้าไม้ เมื่อกี้กี่ไม้ห้าไม้เอาอีกห้าไม้จ้ะ อืม อร่อยคือตั๊กติดใจแล้ว สั่งหมูอีกห้าไม้ อืม นะ อืมอืม ตั๊กรอหมูก่อน โดโดรอหมูก่อนนะ โดกินหมูจิ้มอะไรโดจิ้มแจ่วหรือจิ้มปลาร้า
หมูจิ้ม จิ้มปลา
จิ้มปลาร้าด้วยเหรอ อืม โดเป็นลูกอะไร ลูกอีอะไร
อีสาน
ลูกอีสาน กินปลาร้าได้เนาะ
เรียบร้อย
ปิ้งก็ปิ้งกันอย่างขมักเขม้น ติดใจน้ำซุปที่เนี่ยครูตั๊กเอ่ยปากเลยว่าน้ำซุปเขาอร่อย
ไม่ต้องให้ปรุงเลยแล้วก็น้ำซุปก็
แล้วก็น้ำส้มเขาด้วย
รู้ไหม
ไม่ใส่เลย
ครูตั๊กเขาไม่ค่อยรู้เพราะว่าเขา ไม่ใช่สายกินน้ำส้มเท่าไหร่
ไม่ใส่เปรี้ยว
ไม่ใช่สายเปรี้ยวผมสายเปรี้ยวผมจะรู้เลยไปร้านนี้เขาทำน้ำพริกน้ำส้มดีไหมอะไรไหม มาแล้วขอบคุณครับ นี่
มา
น้ำ
วางไว้ก็ได้ที่ก็จะ
เอาเลยเอาวางเลยเชื่อโดรอแป๊บมันร้อน
วาง
ยายา
อยู่
อืม
นครปฐม
พรุ่งนี้
เติมปลาร้ามาให้อีก
ให้มันเย็นกันนะ
อืม
อันนี้ยกให้คุณตั๊ก
อืมอืม
<laughs> คุณตั๊กชอบมาก
ก็อยู่ ไหนยอดดวงใจ นี้ อืม
เอาไว้ที่นี่ มาจากทางนั้นนะ
อืม
เอาไม่เก็บที่นั่น
อืมมือเลย เปลือก
แม่ทำให้
สีการ เล็ก
แม่ทำให้นะครับ
อืม
เล็กมัน
กินไปเลยไม่เจอ
เล็ก
อืม
เป็น
อืม
สี
อืม
แม่แหวน อืม น้อง น้องสิน เป็นบอกครับ
โอ้ยอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ เออจิ้มเอง <laughs> เขาจะให้วางแล้วเขาหยิบเองนะ อืม ไม่ต้องสลับมือได้ไหมลูก ไม่ต้องสลับได้ไหมเอามือขวาอย่างเดียวเออ
อ่า พอละ
เดี๋ยวไปห้อง
เดี๋ยว
<laughs> ไม่สะใจเลย ลูกอีสานต้องกินมือ
แล้ว
อืม
โอเคครับกินน้ำจ้ะ
อืม
โอเคกินน้ำ
เกลี้ยงครับ รวมทั้งหมดกี่ไม้เนี่ยคุณวันนี้10 ไม้
เออ แม่แหวน ผม
รอบละ5ไม้2รอบเป็น10ไม้
เขียน
เยอะเสียงเลย
อ่าโอเคครับอร่อย
ผม
ครูตั๊กมาชิมการันตีแล้วพี่โดโด้ก็ยัง
เยี่ยม
จิ้มแจ่วจิ้มปลาร้า ได้
ล้างมานี่คนนะ
ก็สำหรับคนที่บอกว่าเออไม่ค่อยชอบปลาร้านะผมอยากแนะนำให้มาลองชิมดูเพราะว่าผมว่าเขาทำรสชาติละมุนแล้วก็ไม่แรงอ่ะกลิ่นปลาร้าไม่แรงใช่ไหมคุณไม่ต้องกลัวว่า
ล้าง
จะเหม็นติดมือติดปากอะไรอ่ะเขาทำแบบกลิ่นปลาร้านี่ไม่แรง
ครับ
ทำแบบนุ่มนวล แต่เมื่อกินแล้วก็ได้รับรสชาติของปลาร้าครับ
เรียก มีได้ไหม
อร่อยอร่อย
ได้ไหม
ทาง
นะฝาก
บอกว่ามี FC ตามมาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่มาหลายชุดแล้ว
ก็ขอบ
มาเก่งเกินบอก
ครับก็ขอบคุณ FC ด้วยครับที่มาอุดหนุน แล้วก็ตามช่องโดโด้พาเที่ยวมา
เมื่อเช้าพอดีเปิดสายหน่อย
ครับ
7 โมงจะ 11 โมงแล้วพอดีเมื่อไม่ได้เปิดไง
เออ
เลยเช้านี้มาคันหนึ่งกัน5-6 คน
<laughs>
ไม่ทัน
ครับ
ครับ
<laughs>
อ๋อ
ใช่ปะ นี่
ตั้งแต่เปิดรายการมาได้2-3
ก็
อ๋
วันที่แล้ว
ครับ
อ
มาแล้ว สามสี่ชุดได้
ใช่ <laughs> ครับ
ขอบใจมากเลย
จะมาเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเดินตามมา
ครับครับ
ขอบใจมากขอบใจ
เรื่อย
ครับ
มากเลย
เออ
ชูไหม
ทาง
85
ครับ285และแต่ว่า คุณพี่ผู้ชายเลี้ยงน้องโดโด้เนาะ
ๆบะหมี่ไม่ได้กินค่ะ
โดขอบคุณยัง
ผมครับ
ขอบคุณครับที่เลี้ยงน้องโดโด้เนาะ
ค่ะ
ต้องยอมรับความจริง
อ่า เออยอมรับไหมล่ะ ไปครับ อิ่มอร่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครูตั๊กไหนๆเป็นคนกินแล้วก็เมนทางนี้เชิญชวนเพื่อนๆนี่ร้านนี้เป็นไง
อ่า เชิญชวนเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะคะมาทาน หมูปลาร้านะคะแบบรสเด็ดมากค่ะแล้วก็อร่อยผ่านนะคะคุณตั๊กก็ผ่านน้ำจิ้มเขาอร่อยมากนะคะ
อืม อ่า
แบบสะอาดสะอ้านนะคะ
พี่โดโดยังจิ้มเฉยเลยอ่ะ
พี่โดค่ะ
ปกติไม่ค่อยทาน
ใช่ค่ะ
หนึ่งสองสามป่ะ
อืม
หนึ่งสองสาม เร็วๆป่ะ เร็วป่ะ
พูดค่อย
พูดค่อยๆ เบาๆป่ะเบาๆลดแล้วป่ะ
ๆฝากกด
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์โดโดไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย